สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูบุษราอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนสระอำค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีพี่หมี3ตัวจะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะคะ พี่หมีตัวที่1ชื่อว่าหมีรำ หอมออีหมี รออำรำ หมีรำ พี่หมีตัวที่2ชื่อว่าหมีขำ หอมออีหมี ขออำขำ หมีขำ ส่วนพี่หมีตัวสุดท้ายชื่อว่าหมีดำ หอมออีหมี ดออำดำ หมีดำ หมีรำ หมีขำ และหมีดำ เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ นักเรียนลองพิจารณาจากชื่อของพี่หมีทั้ง3ตัวนี้นะคะว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ชื่อของพี่หมีทั้ง3ตัวนี้มีสระอำเหมือนกันนะคะ สระอำก็คือสระตัวสีแดงที่คุณครูเขียนไว้นั่นเองนะคะ อันนี้เรามารู้จักสระอำกันนะคะ สระอำเป็นสระเสียงสั้น เวลาเขียน เราจะเขียนวงกลมไว้บนพยัญชนะต้นนะคะ และเขียนสระอาไว้ด้านหลังพยัญชนะต้น ออกเสียงว่าอำ เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ อำ อำ เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาฝึกสะกดคำสระอำกันนะคะ เด็กๆออกเสียงสะกดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ขออำขำ คออำคำ ขำ คำ ชออำฉำ ชออำชำ ฉำ ชำ ทออำทำ ถออำถำ ทำ ถำ พออำพำ ยออำยำ พำ ยำ ฝึกอ่านคำสองพยางค์นะคะ เรามาทบทวนสระที่ได้เรียนไปแล้วก่อนนะคะ วิธีการทบทวนให้เด็กๆออกเสียงสระตามที่ปรากฏนะคะ โดยคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน3ครั้งนะคะ ต่อจากนั้นเด็กๆออกเสียงสระด้วยตนเองนะคะ เริ่มเลยค่ะ เอีย อุ เอะ เด็กๆออกเสียงต่อด้วยตนเองเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาเริ่มสะกดคำเลยนะคะ สออำสำ ลออีลี สำลี ตออำตำ รออารา ตำรา สำลี ตำรา รออะระ บออำบำ ระบำ ลออำลำ ยอไอไย ลำไย ระบำ ลำไย กออำกำ มออือมือ กำมือ ทออำทำ ทออุทุ รออะระ ทำธุระ กำมือ ทำธุระ บอโอโบ สออีสี ดออำดำ โบสีดำ หออัวหัว คออะคะ มออำมัม หัวคะมัม โบสีดำ หัวคะมัม เป็นไงบ้างคะเด็กๆสระอำ วันนี้นะคะ เด็กๆคัดคำสระอำนะคะ ลงในสมุดนะคะ ให้สวยงามเป็นระเบียบนะคะ จากนั้นฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ เมื่ออ่านคล่องแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูได้ดูคลิปวิดีโอของเด็กๆหลายคนแล้วนะคะ เด็กๆอ่านได้เก่งมากเลยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ